ทหาร มีตั้ง สี่แสน คน จะไปให้พลทหารไปรบทำไม อืมทหารก็ไม่เคยเกณฑ์ นะครับสงครามก็ไม่เคยรบฝึกก็ไม่เคยฝึก นะครับแต่ก็มาตั้งคำถามแบบนี้เพื่อลิดรอน นะครับความรู้สึกของนักการทหารซึ่งทหารไทยเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สิบห้า ราย นะครับและทำสงครามยาวนานมาจนถึงขณะนี้ก็กว่า สาม เดือนแล้วนะครับรบกับเขมรยกนี้ก็มายกที่สองที่สามแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นวันนี้พรรคส้มไม่ fever เหมือนเดิมนะครับไม่ฮือฮาเหมือนเดิมเพราะทุกคนเริ่มเห็นธาตุแท้โดยหลักของมันคือความจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคประชาชนคราวนี้พรรคประชาชนออกมาเคลื่อนไหว อย่างเป็นทางการฮะจัดเวทีขึ้นมาอ้างว่ามาขอโทษประชาชน
ขอบคุณครับก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านมาให้กำลังใจเราแล้วก็มาให้คำติชมต่อการทำงานของพวกเราที่ผ่านมานะครับผมจดประเด็นตั้งแต่ทุกท่านฟังทุกท่านพูดไว้หลายประเด็นครับขอไล่ทีละประเด็นดังนี้นะครับใช้เวลาไม่นานครับประเด็นแรกครับต่อประเด็นเรื่อง ปัญหาสันติภาพนะครับที่เพื่อนของเราฝั่งนี้เป็นคนถามนะครับผม มีความเห็นอย่างนี้ครับ <coughs> ผมเห็นด้วยว่าที่ผ่านมาเราทำไม่ดีพอที่จะหยุดยั้งสถานการณ์ไม่ให้มาถึงจุดนี้ ผมคิดว่ามาถกเถียงสถานการณ์กันมาถึงจุดนี้เนี่ยมันยากลำบากแล้ว ดังนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมคิดว่าเราทำไม่พอที่จะหยุดยั้งสถานการณ์มาถึงจุดนี้ ผมเชื่อว่าเพื่อนของผมที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดทุกคนนะครับ ไม่มีใครกระหายเลือดไม่มีใครกระหายสงคราม พวกเราต้องการสันติภาพ และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าวันนั้นพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้สถานการณ์จะไม่มาถึงจุดนี้เด็ดขาด ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราเป็นรัฐบาลตั้งแต่วันนั้น เครื่องมือต่างๆจะถูกมาใช้เพื่อยับยั้งไม่ให้สถานการณ์มาถึงจุดนี้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการทูตไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการต่างประเทศจะถูกทำนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดและสถานการณ์จะไม่มาสู่จุดนี้ที่ประชาชนต้องเดือดร้อน นะครับ ปัญหาข้อที่สองครับปัญหาข้อที่สองที่ผมอยากจะตอบก็คือเรื่อง เอ่อการฉีกสัญญา วันนั้นเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราเป็นคนตั้งโจทย์ทิ้งไว้ตั้งแต่กลางปี ก็คือเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ นะครับเมื่อสถานการณ์มันมาถึงจริงๆเราจำเป็นต้องตัดสินใจ เราตัดสินใจเสี่ยงอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ เราทำอย่างเปิดเผยครับ ข้อเสนอของทางการเมืองของเราเปิดเผยและตรงไปตรงมาแต่เราทำไม่สำเร็จ เราล้มเหลวนะครับแล้วผมคิดว่า นี่คือสปิริตที่ผมชอบมาก ไม่เคยมีเวทีไหนที่ ผู้นำของพวกเราทั้งสี่คน มาอยู่ด้วยกัน นี่เป็นเวทีแรกครับ เพื่อมาทำไมครับเพื่อมาบอกว่าเราทำพลาดไปแล้วแล้วเรา ไม่ขอโทษอย่าง อิดอิดออดออดครับ มาขอโทษมาแสดงความรับผิดชอบกับการตัดสินใจอย่างยืดอกตรงไปตรงมาและเปิดเผยเหมือนตอนที่เราทำ เอ็ม โอ เอ ครับ และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกประชาชนในวันนี้นะครับ นี่คือครั้งแรกจริงๆที่พวกเรามาแล้ววันนี้นี่คือสปิริตของทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปิยบุตรคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์คุณณัฐพงศ์หรือว่าอาจารย์ต้น พวกเรามาที่นี่ผมคิดว่ามันคือสปิริตของเราว่าเรามาบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาณวันที่เราทำเราทำอย่างสง่าผ่าเผยณวันที่เราทำไม่สำเร็จเราก็มาบอกกับประชาชนอย่างสง่าผ่าเผยเช่นกัน
ชนเนี่ย เราเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยจำนวนนับแสนนะครับที่ต้องไปอยู่ศูนย์อพยพ เราเป็นห่วงนะครับพี่น้องลูกหลานของเราที่กำลังทำหน้าที่อยู่ในแนวหน้า แล้วก็ทุกๆวันเราก็จะได้รับข่าวร้ายนะครับว่ามันมีความสูญเสียเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทั้งผมแล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยเราก็อยากจะแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เสียสละ และผมเชื่อว่าจริงๆแนวหน้าเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะพี่น้องทหารเท่านั้นนะครับ ยังมีอสยังมีอาสาสมัครยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่พยายามทำงานหนัก เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์นี้นะครับมันคลี่คลายโดยเร็วแล้วก็ทำให้ พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับสามารถที่จะได้รับความปลอดภัยนะครับแล้วก็อยู่อย่างมีเรียกว่าปกติสุขนะครับ
Voter เนี่ยช่วยกัน ให้กำลังใจแน่นอนสามารถต่อว่าสามารถ ระบายออกได้อย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าความเป็น ดี เอ็น เอ ความเป็น สปิริต ของอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนก็คือเรารับฟังทุกความคิดเห็นเอาไปพัฒนาตัวเองเอาไปปรับปรุงเพื่อให้มันมีการตัดสินใจที่รอบด้านมากขึ้นที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้มีสมาธิพาพวกเราไปถึงชัยชนะที่อาจจะช้าไปแค่สองปี แต่บรรยากาศแบบนั้นมันจะกลับมาอีกครั้งแล้วเราจะชนะได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนครับขอบคุณ
การเคลื่อนไหวรอบนี้นะก็นำโดยแม่ทัพใหญ่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นเจ้าของพรรค นะครับนำพิธานำเท้ง นะครับแล้วก็นำอดีตหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็น พรรคอนาคตใหม่พรรคประชาชน นะครับ แล้วก็แกนนำพรรคส้มทั้งหมดนะครับออกมาเดินหน้า นะครับเพื่อที่จะขอโทษนะที่ไม่สามารถล้มรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงนะครับโดยมีแกนนำที่เป็นผู้ต้องหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับไปใส่ชุดเขียวไปร่วมกับองค์กรบางองค์กรนะครับมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการล้มรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สุดท้ายล่มกลางคัน โรมนะครับก็บอกว่านะไทยต้องเล่นงานเขมรต้องล้อมเขมรแหม เด็กเมื่อวานซืนนะครับประเทศไทยทำไปนานแล้วทำมาหลายเดือนแล้วทำมาตั้งแต่ต้นถอดบทเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา เพราะเราเสียเข่าพระวิหารเพราะมีนักการเมืองมีพรรคการเมืองเป็นที่ปรึกษาให้กับทักษิณและใช้หลักยุทธการที่ชื่อว่า โลกล้อมประเทศไทย นะครับจนเป็นที่มาของเราต้องเสียเขาพระวิหารไปรอบนี้ประเทศไทยเอาคืนจัดหนักเต็มรูปแบบคำพูดวาจาภาษาที่โรมออกมาพูดนะครับสะท้อนให้เห็นชั้นความคิดของนักการเมืองที่เป็นอดีตสสอดีตประธานกรรมาธิการ นะครับขณะเดียวกันการจัดเวทีนะครับ ของ พรรคส้มนะคราวนี้ก็รวมทุกพรรคของเขาอะนะฮะหน้าเดิมๆนะที่นำโดยธนาธรคราวนี้เป็นที่น่าแปลกใจนะครับเมื่อก่อนนี่โอ้โหพรรคส้มจัดเวทีนี่คนลืมเลย คราวนี้จัดเวทีขึ้นมาก็มีแต่พวกเขานะแล้วก็มีสื่อมวลชน นะฮะไปทำข่าวพอสื่อถ่ายออกมาก็เห็นภาพชัดเจนว่าไม่โอ้โหไม่อึกกระทึกคึกโครมนะฮะโปรโมชั่นก็คงหมดไปแล้ว แต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือเรื่องของคำพูดของเท้ง นะครับที่ออกมาโจมตี นะครับประเทศไทยถูก หยิบยกกลับไปเป็นประเด็นนะครับที่เขมรอ้างสื่อเขมรอ้างในการกลับมาโจมตีประเทศไทย นะครับความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นความเห็นต่างที่เกิดขึ้นนะครับอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะพอเกิดสงครามขึ้นคนกลุ่มนี้ไม่ได้มาปกป้องประเทศนะครับไม่ได้มาปกป้องทหารกลับมุ่งโจมตีเป็นสำคัญ มีอดีตสสบางคนฮะตอนเป็นสสเนี่ยก็อ้างว่าไงฮะบอกว่าทหาร มีตั้ง สี่แสน คน จะไปให้พลทหารไปรบทำไม อืมทหารก็ไม่เคยเกณฑ์ นะครับสงครามก็ไม่เคยรบฝึกก็ไม่เคยฝึก นะครับแต่ก็มาตั้งคำถามแบบนี้เพื่อลิดรอน นะครับความรู้สึกของนักการทหารซึ่งทหารไทยเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่าสิบห้าราย นะครับและทำสงครามยาวนานมาจนถึงขณะนี้ก็กว่าสามเดือนแล้วนะครับรบกับเขมรยกนี้ก็มายกที่สองที่สามแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นวันนี้พรรคส้มไม่ fever เหมือนเดิมนะครับไม่ฮือฮาเหมือนเดิมเพราะทุกคนเริ่มเห็นธาตุแท้โดยหลักของมันคือความจริง พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ